สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันวิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีปิดเสียงแหบเสียงแตกนะครับเดี๋ยวผมให้ชมเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะวอเข้ามา Test หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่เห็นไหมเสียงมันออกเบลอๆนะครับ มันเสียงเหมือนไม่ใช่เสียงของที่เราพูดไปนะครับ ตัวนี้ก็คือที่ว่าเสียงแตกเสียงเบลอนี่ก็คือเป็นเสียงของ Scramble นั่นเองนะครับ ก็คือเสียงก่อกวนนะครับนะครับ เป็นพูดง่ายๆนะครับ อันนี้เอามาแนะนำเราไม่ควรไปใช้ไปก่อกวนนะครับ เอามาเป็นแนะนำเป็นความรู้นะครับเนี่ยครับ มันจะออกแบบนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม เสียงในเครื่องนี้มันจะมี 8 เสียงด้วยกันนะครับเวลาเราวอออกไปนะครับ คนอื่นก็จะจำเสียงเราไม่ได้นะครับ ทีนี้เราจะมาปิดนะครับ ปิดไม่ให้มันเสียงแหบเสียงแตกแบบนี้นะครับวิธีทำก็ทำง่ายๆนะครับ กดฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันปุ๊บมาเมนูที่1นี่ครับ มันมี 3 เมนูครับ เลือกนี่ครับเลือกเมนูที่1นะครับ เมนูนี้นะครับ เสร็จแล้วกดฟังก์ชันครับปุ๊บ พอมาเข้ามาดูเมนูที่ 1 แล้วให้กดลูกศรขึ้นนะครับ หาคำว่า Scramble นะครับนี่เห็นไหมครับ อันนี้มันเป็นเสียงที่ 1 อยู่เห็นไหมครับกดฟังก์ชันครับปุ๊บ อันนี้เสียงที่ 1 นะครับผมไม่ต้องลองเสียงเลยนะครับ เสียงที่ 2 เสียงที่ 3 เสียงที่ 4 5 6 7 มี 8 เสียงนะครับ มันมี 8 เสียงทีนี้ถ้าเราไม่เอาเราก็ off แบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วกดฟังก์ชันครับปุ๊บกด exit มาครับปุ๊บทีนี้ก็คือเป็นปกตินะเราก็วอมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหมครับ ก็จะเป็นเสียงปกติแล้วนะครับ ก็คือวิธีปิดเสียง Scramble นะครับ มันก็ไม่ยากนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ